สวัสดีครับ ผมนาย Chanawee HEMASIKHANTAKA รหัสนิสิต 6110507164 วันนี้ผมจะมานำเสนอในหัวข้อ นวัตกรรมการเกษตรเพื่อเกษตรกรและการพัฒนาทางด้านการเกษตรนะครับผม เดี๋ยวเรารับชมกันเลยดีกว่าครับว่าจะมีนวัตกรรมอะไรบ้างครับ โดยนวัตกรรมแรกนะครับผมชื่อว่าฟาร์มไก่ไข่ระบบอัจฉริยะครับ เนื่องจากในอดีตการทำฟาร์มแบบเดิมๆนั้นเป็นระบบเปิด ไม่มีการควบคุมน้ำอาหาร อากาศใดๆ จึงไม่สามารถดูแลในเรื่องของคุณภาพให้คงที่ได้ แต่ในปัจจุบันครับ เมื่อธุรกิจและบริษัทยักษ์ใหญ่เริ่มมีการสนใจในเรื่องของเทคโนโลยี ก็ได้นำเทคโนโลยีนั้นมาช่วยควบคุมคุณภาพของไข่ไก่ คุณภาพของไข่ไก่นั้นก็มีเพิ่มมากขึ้น โดยฟาร์มไก่ไข่อัจฉริยะนั้นจะควบคุมด้วยเทคโนโลยี IoT เพื่อช่วยพัฒนากระบวนการดูแลและเลี้ยงให้ได้มาตรฐานที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับ โดยการควบคุมด้วยเทคโนโลยี IoT นั้นจะมีเซ็นเซอร์วัดระดับความชื้น วัดอุณหภูมิ และวัดความเข้มของแสง และปัจจัยอื่นที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของไก่ อีกทั้งจะมีการรับส่งข้อมูลจากโรงเรือนของผู้เลี้ยงมายังศูนย์วิเคราะห์ข้อมูลโดยตรงที่มีทีมสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ทางด้านการเลี้ยงช่วยเป็นที่ปรึกษานั่นเองครับ และยังมีทีมเฝ้าติดตามระบบที่จะคอยตรวจสอบเฝ้าระวังสถานะการทำงานของอุปกรณ์ภายในโรงเรือนตลอด 24 ชั่วโมงด้วยครับผม เพื่อทำให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพตามมาตรฐาน และยังช่วยป้องกันเหตุไม่พึงประสงค์ที่อาจเกิดขึ้นได้ เช่น ไฟไหม้ ไฟดับ อุปกรณ์ภายในโรงเรือนเสีย ถือเป็นการบริหารความเสี่ยงที่ถูกต้องและแม่นยำนั่นเองครับ นวัตกรรมถัดมาครับผม คือโรงเรือนเพาะชำอัจฉริยะ โดยโรงเรือนเพาะชำอัจฉริยะนั้นกำลังเติบโตเป็นอย่างมากในทั่วโลก เป็นการบริหารจัดการฟาร์มด้วยเทคโนโลยีหลาย ๆ อย่าง เช่น IoT หุ่นยนต์ หรือโปรแกรมปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นั่นเองครับ เพื่อเพิ่มปริมาณผลผลิตและคุณภาพของผลิตภัณฑ์ และยังช่วยให้เกิดการใช้แรงงานคนได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดด้วย โรงเรือนเพาะชำอัตโนมัตินะครับทำให้เกษตรกรเห็นประโยชน์จากการใช้เทคโนโลยีมาช่วยทางด้านเกษตรกรรม โดยจะให้เจ้าของหรือผู้ดูแลฟาร์มนะครับเกิดความสะดวกสบาย สามารถแก้ปัญหาต่างๆ ได้อย่างทันท่วงที หรือแม้แต่ใช้เวลาในการบริหารจัดการฟาร์มน้อยกว่าสมัยก่อน จากการใช้เทคโนโลยีนี้มาช่วยนะครับ สามารถควบคุมได้ทั้งการให้น้ำ การให้แสงแดด อีกทั้งยังมีเซ็นเซอร์ตรวจจับค่าออกซิเจน และอุณหภูมิ เพื่อคงประสิทธิภาพของผลผลิตทางการเกษตรให้ดีที่สุดนั่นเองครับผม ถัดมานะครับผมก็จะเป็นนวัตกรรมที่มีชื่อว่ารถดำนานั่นเองครับ รถดำนานั้นเป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจเป็นอย่างมากครับ เพราะสามารถประหยัดเวลาในการปลูกข้าวได้ อีกทั้งยังประหยัดเมล็ดพันธุ์ที่จะเอามาปลูกอีกด้วย โดยปกติแล้วการปลูกข้าวนั้นจะใช้คนในการหว่านข้าว ซึ่งจำเป็นจะต้องใช้ข้าวเป็นจำนวนมากในการหว่านเมล็ด แต่รถดำนานั้นจะมาช่วยแก้ปัญหาในส่วนนี้ โดยจะประหยัดเมล็ดพันธุ์ได้อย่างมากเมื่อเทียบกับการหว่านเมล็ด การหว่านเมล็ดต้นข้าวจะมีความหนาแน่นเยอะมาก ทำให้บำรุงรักษายาก ยิ่งขั้นตอนของการกำจัดวัชพืชและแมลงนั้น ต้องใช้ปุ๋ยและยาฆ่าแมลงในปริมาณมาก ส่งผลให้ต้นทุนสูงถึง 4.9 บาทต่อกิโลกรัมเลยทีเดียวครับ ต่างจากการทำนาโดยใช้รถดำนาที่ใช้ต้นทุนเพียง 3.6 ถึง 3.8 บาทต่อกิโลกรัม เพราะว่ามีการใช้รถดำนาในขั้นตอนการปลูกทำให้ต้นข้าวนั้นเป็นแถวสวยงาม เรียงรายกันเป็นระเบียบ บำรุงรักษาได้ง่าย และต้นข้าวไม่ต้องแย่งปุ๋ย เวลาเจริญเติบโตนั่นเองครับ ส่งผลให้ความสูงของต้นข้าวนั้นสม่ำเสมอ นอกจากนี้นะ ยังช่วยลดการใช้เมล็ดพันธุ์ให้เหลือเพียง 8 กิโลกรัมต่อไร่ ต่างจากการทำนาหว่านที่ใช้เมล็ดสูงถึง 20 กิโลกรัมต่อไร่เลยทีเดียวครับ เทคโนโลยีนวัตกรรมสุดท้ายที่จะนำเสนอก็คือตัวโดรนอัจฉริยะนั่นเองครับ ปัจจุบันครับแรงงานคนในภาคเกษตรกรรมไทยนะครับผมมีจำนวนที่น้อยลง และประสิทธิภาพจากการทำงานของแรงงานคนนั้นก็ค่อนข้างต่ำ จึงได้มีการนำโดรนการเกษตร ซึ่งปัจจุบันได้มีการนำมาใช้ประโยชน์กับภาคการเกษตรมากมายครับ เช่น การพ่นปุ๋ย และการพ่นธาตุอาหารเสริม หรือจะเป็นการวางแผนเพาะปลูก และถ่ายภาพแปลงเพาะปลูกเพื่อสังเกตการเจริญเติบโต หรืออาการผิดปกติของพืช ดังนั้นนะครับผม เราจะสามารถดูได้ว่าก่อนการใช้งานโดรนนั้นต้องทำอย่างไรบ้าง โดยโดรนการเกษตรนั้นจะช่วยประหยัดทั้งเวลาและต้นทุนเป็นอย่างมาก เพราะสามารถทำทุกอย่างผ่านอุปกรณ์ชิ้นเดียวได้นั่นเองครับผม และนี่ก็เป็นตัวอย่างของนวัตกรรมที่ผมได้นำมาเสนอให้ผู้ชมทุกท่านได้รับชมนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ